ผู้ชมพาไปดูอาชีพการเลี้ยงนกนางแอ่นที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งแม้เจ้าของจะรู้ดีนะคะ ว่ายังไม่มีงานวิชาการใด ๆ ที่ระบุว่ารังนกนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ด้วยความเชื่อของคนบางกลุ่ม ก็ทำให้รังนกยังเป็นสินค้าที่น่าสนใจ และก็สร้างรายได้ให้กับเจ้าของบ้านนกได้เป็นอย่างดีค่ะ นายชาวลิตสิทธิโชคคณานนท์เข้าเก็บรังนกนางแอ่นที่มาสร้างรังในอาคารที่เขาสร้างนะคะ เป็นบ้านขนาด 2 ห้อง 4 ชั้น อยู่ที่ตำบลบ้านแหลมอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี เขาแบ่งด้านล่างเป็นหน้าร้านขายผลิตภัณฑ์รังนกแปรรูป แล้วก็ด้านบนเป็นพื้นที่สำหรับนกนางแอ่นอยู่อาศัยนะคะ เริ่มต้นเขาลงทุนสร้างตึกเพื่อทำเป็นบ้าน ใช้เงินประมาณ 3-4 ล้านบาท จากนั้นก็เปิดเสียงนกทำให้นกเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ในตึก ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ เพราะถ้าหากก่อสร้างไม่ถูกวิธี นกก็จะเข้ามาอยู่น้อย ผลผลิตที่ต้องการก็อาจจะไม่คุ้มทุนได้ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วคนจะคิดข้อแรกเลยนกจะมาอยู่ไหม ครับแต่ถ้า ผู้สร้าง หรือว่าช่างที่เขาทำเนี่ย เขาทำถูกวิธีเนี่ย เรียกว่า 99% นกมาอยู่แน่นอน แต่ปริมาณนกที่จะมาอยู่ในบ้านนกเนี่ยขึ้นอยู่กับ โชควาสนาที่จะมาอยู่กี่ตัวเท่านั้น บางบ้านอาจจะโชคดีอาจจะได้มากบางบ้านอาจจะได้น้อย แต่ถ้าทำถูกหลัก คือการสร้างบ้านนกเนี่ยเป็นหลักวิทยาศาสตร์เรื่องความชื้นเรื่องอุณหภูมิเรื่องทางเข้าลมทางออกลมอะไรเงี้ยจะเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเพียงแต่ว่า เราจะทำถูกวิธีไหม
รังนกที่ได้นะคะ แบ่งขายแบบเป็นรังนกดิบกิโลกรัมละ 19,000 บาทนะคะ ขายในแบบรังนกที่ล้างตกแต่งอบแห้งกิโลกรัมละ 50,000 บาทค่ะ แล้วก็แบบแปรรูปบรรจุขวดมีทั้งขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่ ภายใต้ชื่อแบรนด์ท้องถิ่น ราคาต่อแพ็คนะคะเขาขายเริ่มต้น 6 ขวดที่ 460 บาทขึ้นไปค่ะ ในการแปรรูปต้องไปผ่านกระบวนการการล้างเพื่อนำขนที่ติดกับรังออกแล้วก็ฆ่าเชื้อโรค โดยเขาตั้งเป้าหมายนะคะว่าจะขายให้ได้ 3,000 ขวดต่อเดือนค่ะ
การแปรรูปลงบรรจุขวดเนี่ยมันสะดวกและก็ง่ายสำหรับผู้บริโภคครับผู้บริโภคเนี่ยซื้อไปทานได้เลย บางท่านก็ มาถามเรื่องรังนกที่แปรรูปเป็นรังแห้งอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าทำไม่เป็นครับเอาแบบสำเร็จรูปแบบขวดเดี๋ยวนี้ ผู้บริโภคเองก็จะสนใจเรื่องแบบขวดมากกว่าแต่สำหรับเรื่องการลงทุนก็จะเพิ่มเรื่องของขวด เรื่องของบรรจุภัณฑ์ มันก็จะมีพวกค่าใช้จ่ายพวกนี้เพิ่มมากขึ้น
คุณชวลิตบอกนะคะแม้ด้านผลการวิจัยหรือว่าข้อมูลวิชาการไม่ยืนยันว่ารังนกนั้นมีประโยชน์แต่ว่าความเชื่อก็บอกนะคะว่ามีผลต่อระบบหายใจทำให้ปอดทำงานได้ดีขึ้นซึ่งในพื้นที่อำเภอบ้านแหลมมีหลายครัวเรือนที่สร้างบ้านรังนกนะคะก็ได้มีการรวบรวมผลผลิตมาแปรรูปบางส่วนก็ขายเองแต่ละบ้านใช้เวลาคืนทุนไม่เท่ากันนะคะก็มีตั้งแต่7ปีถึง10ปีเป็นต้นไปค่ะที่น่าสนใจคนที่ไปล้างรังนกนะคะเขาบอกว่าอายุต้องห้ามเกิน35ปี
เพราะว่า
เพราะว่าสายตาอาจจะไม่ค่อยดีนะคะเขาต้องการคนที่เป็นวัยรุ่นหน่อยแล้วก็ล้างรังนกเนี่ยแล้วก็ดึงขนนกออกคน
อ๋อ
เออ
กลุ่มนี้เนี่ยนะคะต้องอาศัยวัยรุ่นนิดนึง
ครับ
นึกถึงตัวเองยังคงไปรับจ้างล้างได้นะ
โอ้คิดว่าไม่ได้แล้วนะเนี่ย <laughs> ได้นะ
คุณธีรเดช
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนในชุมชน
ค่ะ
ครับ
ถือได้ว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนได้เลยนะคะแล้วก็แรงงานก็จะได้มีงานทำด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนในพื้นที่ก็จะมีการทำงานหรือว่ามีงานทำเพิ่มมากขึ้นเขาบอกว่ามีงานทำทุกวันนะคะเพราะว่านกนางแอ่นเนี่ยก็เข้ามาทำรังต่อเนื่องเลยแล้วก็ที่น่าสนใจอีกอันนึงเป็นธุรกิจนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ก็เป็นธุรกิจเสียงนกเอาไว้ไปเปิดแล้วก็ดึงดูดให้นกเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านของตัวเองที่สร้างกันเอาไว้นะคะ
อ๋อธุรกิจเสียงนก
ครับ
ค่ะ
ธุรกิจบ้านนกแล้วก็ธุรกิจ
คอนโดนก
ทำรังนกอีกต่อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะขอบคุณคุณสิริมาค่ะนำมาเล่ากันนะคะ
ค่ะ